นะครับแปด แปดเจ็ดสองเออแต่มันก็มีมาขั้นเนาะมีเจ็ดมาขั้นนะครับเนาะนี่มันแยกกันอยู่นะฮะอ่าล่างสามศูนย์ มาดู สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกๆท่านกันเลยนะครับและแล้วก็มาแล้วนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้นะครับงวดที่แล้วนะครับก็มีหลายๆท่านนะครับที่ถูกไปนะครับนั่นแหละที่ผมบอกว่ามันอาจจะไม่ได้มานะครับสองแปดตรงๆเลยมาจะเป็นสองเจ็ดหรือสองเก้านะครับอ่ะคู่เดียวเม็ดเดียวนะครับลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับตามดวงกันเลยเด้อนะครับเนาะใครที่ชื่นชอบก็นำไปจับนำไปติดไว้นะครับก็มีหลายท่านถามในคู่เดียวเม็ดเดียวนะครับการเข้ามานะครับเนาะอ่ะก่อนจะไปดูว่าในคู่เดียวเนี่ยว่าจะได้ที่เลขไหนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในชุดสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับลงให้ไปแล้วนะครับเนาะลงให้ไปก็ก่อนหน้านี้นะครับก็ย้อนไปดูคลิปแล้วเลยแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับถูกกันอีกแล้วกันนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายในงวดที่แล้วนี่ก็เน้นสองที่บนนะครับแล้วก็เน้นศูนย์ในที่ล่างนะครับก็ตัวเด่นนี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะอ่ะมาดูนะครับก็ที่ลงให้นะครับไปในหลากหลายสูตรนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างในสูตรที่มันเหมือนกันนะครับกับในปีห้าแปดนะครับเนาะนี่แหละ เนี่ยสูตรเหมือนกันกับปีห้าแปดนะครับ รอบก่อนนี่ที่ทำเนี่ยก็คือมันเหมือนกันยังไงนะครับหลักแสนเหมือนกันสองงวดติดแบบนี้นะอันนี้เป็นเก้านะครับปีห้าแปดนะครับ ส่วนในปีล่าสุดหกหกนี่จะเป็นหนึ่งนะครับเนาะเนี่ย แล้วก็แปด แปดกับแปดนะครับอันนี้เก้ากับเก้าเนาะอ่ะก็มีเก้า เก้าเหมือนกัน แล้วมาดูที่มันเหมือนอีกก็คือมันมีศูนย์นะครับในที่ในหลักสิบนะครับแล้วก็ศูนย์เนี่ยมีสามศูนย์เนี่ย ในครั้งก่อนที่มันออกมานะครับ เออนั่นแหละนะครับเนาะแล้วก็ เนี่ย แล้วก็มีสองนะอันนี้สองในหลักร้อยเหมือนกันอันนี้สองในหลักหน่วยเหมือนกันนะครับเนี่ย จากร้อยนะครับจากร้อยจากไปหลักร้อยในปีห้าแปดนี่แล้วก็มาหน่วยนะครับในปีนะครับหกหกล่าสุดนี่เป็นเจ็ดนะครับเนาะ แต่เจ็ดอ่าล่าสุดมันมีเหมือนกันไหมอ่ามาสองมาสองมาหนึ่ง มาหนึ่งกับศูนย์ผมว่าไม่เจ็ดกับแปดนี่แหละนะครับอ่าเจ็ดกับสองนี่แหละนะจะมาบนนะครับหรือสามกับศูนย์นี่หรือจะเป็นศูนย์นะครับศูนย์เนี่ยที่จะมาล่างอีกนะครับหรือจะออกเนี่ยเหมือนกันเลยห้าศูนย์เลยนะครับเนาะเนี่ยที่มันเหมือนกันอีกเนี่ยมันหนึ่งเจ็ดเนี่ยก็มาเจ็ดหนึ่งเนี่ยอันนี้เจ็ดสองก็มาเจ็ดสองอีกเนี่ยมีเจ็ดนะครับเนาะ อ่านะครับอ่านั่นแหละนะครับซึ่งแล้วก็ไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในที่ในช่วงที่มันหลักแสนหลักหมื่นเหมือนกันเนี่ยหลักแสนหลักหน่วยเหมือนกันเนี่ยเนาะมันก็พอมีตัวเด่นนะครับได้ตัวเด่นอยู่นะครับที่ผมลงให้ไปสูตรก่อนหน้านี้นะครับถ้ามาเจาะลึกกันดูชัดๆนะครับสำหรับในปีห้าแปดเนี่ยกับปีหกหกเนี่ยนะครับเนี่ย ถ้าไล่มาตั้งแต่ในช่วงเวลาใกล้ๆกันเลยนะครับเนาะเนี่ย เนี่ยในช่วงที่หลักแสนเนี่ย นี่นะครับ นี่ ถ้าไล่ดูนะครับเนี่ยในหลักแสนนะครับอันนี้ไม่ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับแค่เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ ตัวเด่นเนี่ยก็คือจะนำนะครับ ในที่ในหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะครับเนาะเนี่ย แต่ปีห้าแปดเอาหลักร้อยหลักสิบปีหกหกก็เอาหลักร้อยหลักสิบเหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนในปีเหมือนในงวดที่แล้วนะครับ ที่มาเจ็ดสองนะครับ ก็เจ็ดสองเนี่ยมาหลักร้อยเหมือนกันนะครับเนี่ย สองห้าเนี่ยในปีห้าแปดเนี่ย เท่าที่จับมาเนี่ยมันก็มาตรงๆแทบทุกๆงวดเลยนะครับศูนย์สาม ศูนย์เก้านะครับแล้วก็เจ็ดสอง ล่าสุดนี่แหละชุดนี้นะครับ ล่างนะครับ ก็ลองนำไปจับจับไปตรงๆดูนะครับเพราะว่ามันก็มาในตรงๆเลยเนาะนะครับ หลายๆท่านนะครับถามในที่ในสูตรเก่านะครับซึ่ง อ่ะก็ใครชอบสูตรนี้ก็แคปหน้าจอกันไปนะครับ สูตรนะครับเปรียบเทียบกับปีห้าแปดเด้อนะเผื่อในงวดถัดไปนะครับเผื่อสมาชิกถามมาอยากได้ในสูตรไหนก็คือสูตรปีห้าแปดนะครับ อ่าสูตรปีห้าแปดเด้อ สูตรเก่าๆนะครับที่สมาชิกถามกันเข้ามานะครับซึ่งในงวดที่แล้วนะครับ สูตร นี่สูตรเก่าๆนะครับ ในงวดที่แล้วนี่ก็ไปเข้านะครับในที่ในสูตร แปดเจ็ด สองสามศูนย์ ก็ไปเข้านะครับในที่ในสูตรสิบเก้าปีอ่าสูตรสิบเก้าปีก็ตัดสองตัวเข้าอีกแล้วนะครับเนาะ นี่สองเจ็ดตัดสองเจ็ดนะครับ แล้วก็จะมีในสูตรไหนอีกอ่ะ อ่าสูตรล่างเดินดีนะครับก็มาสองเจ็ด อืมสูตรนี้หลุดนะนะครับใกล้เคียงเนาะแต่นี้อันนี้มันมันมันเป็นสูตรบนนะครับ นี่เนี่ยนี่แหละนี่แหละสูตรรวยไปดินะครับ สูตรนี้ให้ตัวไหนมานี่มักจะเป็นในที่ในเลขดับนะครับ แล้วก็ในงวดล่าสุดนะครับ สูตรเก่าๆนี้ก็ใช้มาก็หลายปีแล้วนะครับเนาะอ่านี่ในงวดล่าสุดนะครับ นี่สูตรสิบเก้าปีนะจะจะจะมาอีกไหมนะครับเนาะเนี่ย หรือเป็นสิบเก้า สี่เก้าเก้านี่ก็ไม่มาหลายงวดแล้วนะครับ สูตรอะไรดีรวยไปดิเออลืมลืมสูตรที่เข้างวดที่แล้วนะครับเนาะ สูตรล่างเดินดี สูตรล่างเดินดีนะครับในงวดนี้ก็จะมีในที่ ล่างเดินดีก็ใช้มาก็หลายงวดอยู่เหมือนกันนะครับ จนจะมีศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า นี่แหละนะครับสูตรล่างเดินดี อ่านะครับสูตรเก่าเหมือนกัน สูตรลับนี่นะครับสูตรลับไม่มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ <laughs> พอจะเข้านี่ก็เข้าต่อเนื่องกันหลายงวดนะครับพอจะหลุดนี่ก็หลุดยาวเหมือนกันนะครับเนาะ เอาเนี่ยเอานอนไม่ได้นะครับนี่แหละสูตรหวยนะครับมีเข้ามีหลุด ซึ่งถ้าดูแล้วนะครับถ้างวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วมันมันมันชนในที่ในสองเจ็ดนะครับในสูตรสิบเก้าปีแล้วก็ในสูตรนะครับล่างเดือนที่เก้าเก้านะฮะในงวดนี้มีชนกันไหมนะครับ ในงวดนี้มีชนกันหรือเปล่า มีชนกันในที่ในหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับนี่ อ่าหนึ่งหกก็ตัดตรงนี้นะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดอ่าหนึ่งเจ็ดเนี่ย หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดเนี่ย ถ้ามันชนกันนะครับมีในสองไหมมีสองหกสองเจ็ด สองแปดสองแปด เออชนกันหลายตัวนะครับงวดนี้เอองวดที่แล้วยังชนกันไม่กี่ตัวเองสองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับ มีศูนย์ไหมอ่าไม่มีศูนย์อ่านี่แหละ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับสิบเก้าปีนะครับถ้าว่ามันชนกันถ้าว่ามันมาเหมือนในงวดที่แล้วนะครับ แล้วสูตรเนี้ยนะครับเออสูตรเนี้ยมักจะไม่ออกนะครับเนาะหลายงวดแล้วนะครับ ทีแรกก็เป็นสูตรเด่นบนดีๆนะครับสองตัวบนดีๆหลังๆนี่เป็นสูตรเลขดับไปซะแล้วนะครับนะเออไปทางดับซะแล้วนะครับสูตรนี้เก้าเก้าเก้าแปด เก้าหกศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดอ่าศูนย์หกนะครับสี่เก้า สี่แปดแล้วก็สี่หกเนี่ยแต่สี่แปดนี่ออกยากอยู่แล้วเนาะนะครับอ่าก็ลองลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับ อ่ะมาดูนะครับมาดูในที่ในเม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวคู่เดียวในงวดนี้นะครับงวดที่แล้วได้แค่รางวัลข้างเคียงนะครับแปด แปดเจ็ดสองเออแต่มันก็มีมาขั้นเนาะมีเจ็ดมาขั้นนะครับเนาะนี่มันแยกกันอยู่นะฮะอ่าล่างสามศูนย์ มาดูนะครับในงวดนี้นะครับคู่เดียวจะเป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขที่สมาชิกคิดไว้ในใจหรือเปล่านะครับ คู่เดียวก็เฟี้ยวได้นะครับหนึ่ง กรกฎาคมนะฮะปีหกหก เลขที่ออกนะครับเม็ดเดียวคู่เดียวซึ่งให้ไปนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ไหนเลขนี้นะครับก็จะเป็นในที่ในแปด หก นี่นะครับ หรือจะเป็นในที่ในแปดเจ็ดหรือแปดห้านะครับหรือจะเป็นในที่ในหกห้าหรือหกแปดอ่าหก หกเจ็ดนะหกแปดหรือหกเก้านะครับ นั่นแหละนะครับใครชอบก็นำไปจับนำไปติดไว้นะครับคู่เดียวเม็ดเดียวนะครับซึ่งที่ดูสูตรเมื่อกี้นะครับมันก็มีหลากหลายสูตรนะที่ให้ไปเลขนี้นะครับ เนี่ย ในสูตรเอ่อเนี่ยสูตรสิบเก้าปีก็มีนะครับนี่แปดหกนี่ เนี่ยเผื่อเผื่อมันมาตัดแปดหกนะครับ อาจจะเป็นแปดเจ็ดอ่าอาจจะเป็น อ่า แปด แปดเจ็ดก็ได้นะครับเนาะหรืออาจจะเพิ่มแต้มไปเป็นแปดเจ็ดนะครับ ถ้าแปดเจ็ดนี่มันก็จะพอมีอยู่นะฮะในที่ในสูตรสูตรนี้อ่านะสูตรนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย แปดเจ็ดแปดหกนะครับ อ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในเม็ดเดียวคู่เดียวนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับอ่าเกือบลืมตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยมันอาจจะเป็นเจ็ดก็ได้ในงวดนี้เนี่ย ปีหกสี่กับปีหกหกเนี่ยเจ็ดมาเยอะ ที่ยังไม่มานะครับ อ่ะตามนี้แหละนะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ